สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
วิชาม้าบังกิน
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆฮะ ก็เล่นเป็นเกม สิบ นาทีนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณมิงกะลาบานะมิงกะลาบา ก็ช่างยันนะก็สไตล์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เล่นเป็นม้ายงขวา วันนี้เล่น นะเจอกับม้าเทียมนะครับ เป็นม้าเทียมช่างยันก็เปิดโครงสร้างของม้ายงขวาอ้าวเป็นม้า ม้า เขาเรียกอะไรม้ามังกรสลับไปแล้วนะครับม้าเทียมแล้วก็เป็นม้ามังกรสลับไปแล้วใช่หรือเปล่านะฮะ ก็เปิดรูปทรงรูปร่างของม้ายงขวาตามปกตินะครับ นะตำแหน่งนี้เขาปูมาสามเบี้ยก็กินตัดกวบเข้าไป แล้วก็กินตัดกวบเข้าไปอีกนะครับทำลายโครงสร้างหน้าบ้านหน้าเบี้ยเขาให้หมดนะครับ เปิดฉากก็โจมตีกันเลยนะครับ ม้ามังกรสลับนะครับก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่า ตรงเบี้ยตัวนี้นะครับเบี้ยตัวนี้นะจะไม่มีตัวผูกนะครับสังเกตเห็นไหมครับ แต่นี้เราก็เอาเรือมาลองแล้วก็ดิฟขุนนะครับ ผมก็กะว่าจะระเบิดนะฮะระเบิดหน้าบ้านเขาออกให้หมดนะครับ แต้มนี้ก็ นะแทงเบี้ยขึ้นไปทำลายโครงสร้างเบี้ยออกให้หมดเลยนะครับ แต่ว่า นะฮะโอ้โหคู่ต่อสู้แทงเม็ด เอาเบี้ยแทงเม็ดเข้ามาแล้วนะครับ แบบนี้ก็ต้องขายเม็ดเข้าไป เอาเม็ดกินเบี้ยกวบเข้าไป เขาใช้ เม็ดกินเข้ามาใช้เม็ดกินเข้ามาก็ อืม เอา เอา เบี้ยกินตัดออกเข้าไปอีกนะ แล้วก็เอาโคนเข้าไปปั๊มเข้าไว้นะจ่อกินเบี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับ จังหวะนี้เราก็จะไปจ่อกินเบี้ยคู่ต่อสู้เปิด โคนขึ้นมา เปิดโคนขึ้นมาก็เอาม้าไปจับเม็ดไว้นะครับนะจับสองไว้ก่อนเลยนะ เม็ดแต้มนี้จะทำยังไงดี เม็ดแต้มนี้ หนีกลับไปแทงโคนก็ไม่ได้นะหนีกลับไปแทงโคนก็ไม่ได้ ขึ้นมาก็ไม่ได้นะแทงโคนด้านขวามือก็ไม่ได้นะครับถอยกลับไปหน้า โคนตัวเองก็ไม่ได้นะครับโอ้โหจังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจเอามากินโคนเข้าไปก่อนเลยโอ้เขาเป็น ก็เป็นแต้มที่สวยนะครับนะแต้มนี้ก็แลกเรือกันไปนะครับนะ เขาเอาเรือกินต่อเข้ามาเราก็กิน กวบตัดเข้าไป แต้มนี้คู่ต่อสู้ก็คงคิดไว้นะฮะคิดไว้ว่าเบี้ยของเราขาด นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาใช้ม้ากินโคนฮะ แล้วก็อาจจะได้กินเบี้ยเราอีกตัวหนึ่ง นั่นไงว่าไปแล้วนะฮะว่าแล้ว เขาจะต้องใช้ เม็ดมากินนะฮะเราผูกไม่ทันด้วยนะครับผูกไม่ทันด้วย เมื่อผูกไม่ทันก็ต้องปล่อยนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องปล่อยให้เขากินนะ ก็ดูแนวทาง ต่อกันไปนะ ด้านนี้เอาเบี้ยนะเบี้ยดันเบี้ยขึ้นไป ไปแทงโคนนะก็ไม่ดีอีกนะครับ ก็ ต้อง เอาเรือมากดขุนไว้ก่อนนะฮะ ปล่อยให้เขากินเบี้ยไปนะฮะ เขาก็ หลบเหมือนกัน แต้มนี้ก็ ยัดเบี้ยขึ้นไป คู่ต่อสู้จะกินไหมนะ ถ้าไม่กินก็เสริมโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะฮะเอาเขากินตัดเข้ามาเราก็กินตัดเข้าไป ยันเบี้ยมาไหมครับนะฮะ คู่ต่อสู้จะดันเบี้ยเข้ามาไหมแล้วเราแทงโคนนะฮะ ถ้าเราไม่แทงเราก็เสริมโคนเข้าไปนะ จังหวะนี้ เขาแทงเบี้ยเข้ามาเอาแทงเบี้ยเข้ามาแบบนี้ก็ เอาโคน ขึ้นไปรับไว้นะฮะขึ้นไป รับเบี้ยเข้าไว้ ดันโคนยัดขึ้นไป จังหวะนี้เขากินตัดมาไหมนะ เขากินตัดมาเราก็ใช้โคนกินขึ้นไปนะก็ยืนประจันหน้ากันเลยนะครับ แต้มนี้ก็ นะต้องดูนะฮะคู่ต่อสู้ไม่ยอมกินเบี้ยด้วยนะครับนะม้าเราก็ออกไม่ได้นะด้านซ้ายมือเอาแต่นี้เขาพยายามจะใช้เรือออกมาโอ้โห จะใช้เรือออกมาโจมตีเรา จังหวะนี้เห็นแล้วเอาโคนเขา โคนเขาขาดนะครับมีโอกาสขาดเยอะนะครับแต้มนี้ก็ กินสองเข้าไปก่อนครับเอาเบี้ยกินกวบเข้าไปเขาใช้เบี้ยกินเข้ามาเราก็เอาม้ากินเบี้ย กวบเข้าไป ถ้าไม่กินหนีโคน หนีโคนก็นะฮะ โอ้โหเขากินนะฮะกินเราก็กินโคนกวบเข้าไป นะโอ้แล้วขุนขุนเขาอยู่ใน ในเอ่อ ในตาอับด้วยนะครับ แหมเอามาออกมาทันไหมเอ้า แบบนี้ก็สวยนะครับโอ้โหให้กินตั้งนานไม่กินนะ เราต้องการจะเอา หมาออกอยู่แล้วนะครับ เอ้าแล้วม้าเขายืนนี่ ผูกอยู่กับใครนะครับเอาเรือไปกดม้าเขาไว้ก่อนนะ จับเขาไว้สองตัวนะทั้งโคนทั้งม้านะฮะ จากกันไม่ได้นะครับ จากกันไม่ได้หนีม้ากินโคนหนีโคนกินม้านะครับโอ้โหเอาเรือมาผูกอีกโอ้เรือลำเดียวนะครับจับทั้งม้าทั้งโคนทั้งเรือเลยนะครับแต่นี้ก็ได้จังหวะนะครับ เอาม้าโดดกลับมา โดดกลับมาโอ้โหมีจังหวะตีลุกนะครับ ตีลุกจนได้นะครับแต้มนี้ตีลุกจนได้ คู่ต่อสู้ จะแก้ยังไงนะครับจะแก้ยังไงตีลุกจนได้นะครับ เราสามารถโอ้โห คู่ต่อสู้ทิ้งโคนนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะฮะโดนลุกจนนะครับ โดนลุกจนทิ้งโคนเลยนะครับเมื่อทิ้งโคนแบบนี้เราก็เอา หมาตีลุกเข้าไปก่อนนะครับเอาจังหวะไปทีนึงก่อนนะครับเอาพื้นที่ไปก่อนนะฮะแล้วก็เอาเรือกินโคนกวบเข้าไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมากินเบี้ยด้วยนะครับ นะหมากรุก เขาเรียกว่า เราต้อง พยายามเข้าโจมตีเขาก่อนนะฮะทำให้ไวทำให้จัดประมาณนั้นนะครับแต่นี้เขาถอยขุน ถอยขุน อืม ก็กินเบี้ยเข้าไปก่อนครับกวบเข้าไปก่อนฮะกินของชำร่วยไปก่อน จังหวะนี้เขาเลื้อยเม็ดเข้ามาเลื้อยเม็ดเข้ามาก็เอาเบี้ย แทงมายัดเข้าไปยัดขึ้นไป ยัดขึ้นไป เขาเอามามาจับโคนเอาเอาโคนไปแทงม้าเข้าไปอีกได้ไหมแทงม้าเข้าไปอีก ม้าหลบไปนะครับ โอ้ม้ามาจับกินเบี้ยอีกเอากินเบี้ยเราแบบนี้ อืม เอาม้าไปไปผูกเบี้ยโดนเม็ดแทงเอาโคน อือหือเราอยากจะปลุกกันนะ เอาขุนเอ๊ะ เปลี่ยนเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเอาเบี้ยยัดเข้าไปก่อนเอา ดันเบี้ยเข้าไปก่อนนะครับ กินก็กินแลกกันเลย โอ้โหจังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่ยอมกินเอาเรือมากันขุนเราอีก แต่นี้เราก็ขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นไม่ได้แล้วก็ ลุยแล้วครับนะเอาโคน ยัดขึ้นไป นะยัดขึ้นไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป นะ ต้องเอาเบี้ยขึ้นไปหงายนะ เดี๋ยวเอาเรือไปตีลุก ได้ไหมเอาเรือไปตีลุกได้ไหมให้เขาเด้งลงไปด้านด้านล่างนะครับนะ แต่นี้คู่ต่อสู้ จะไปตรงไหนนะฮะ เขาโดดม้ามาจังหวะนี้ โอ้โห มามาจังหวะนี้เราก็ เราก็อืม ม้าเราขาดอยู่นะครับเพื่อนๆนะม้าเราขาดอยู่นะ แต่นี้เอา อืมเอาม้าขึ้นไปเลยนะครับนะ ผูกโคนไว้ด้วย อ้าวโอ้ โอเคครับนิดหน่อยครับนะ ให้เขากินเบี้ยไปอีกนะ อืมฮึแต่ม้าเราขาดอยู่นะเขาใช้เรือมาตีสอดไส้คาราเมลเราได้นะแต้มนี้ก็ อาจต้องเป็นการเสียเบี้ยเข้าไปนะฮะ แต่เราก็ยังได้เปรียบได้จังหวะอยู่นะฮะก็ยังเป็นโคนสู้กับเม็ดอยู่นะ เบี้ยความเราขาดอยู่ นะเบี้ยความเราขาดอยู่นะครับ คู่ต่อสู้จะกินไหม แต่นี้เขาเอามาอ๋อเขาเอาไม่ยอมกินนะฮะเขามาเอา เม็ดมาแทงลุกนะฮะมาแทงลุกก็ต้องหลบไปก่อนนะหลบไปก่อน หลบไปก่อน จังหวะนี้คู่ต่อสู้น่าจะ เอาเรือมากดกินม้าได้นะมากดกินม้าได้ แต่มากดกินม้าได้ก็ ก็ไม่น่าทันนะ โอ้เขากินเบี้ยก่อนนะครับ เขากินเบี้ยแบบนี้ เราก็ต้องหาวิธีการโจมตีเขาต่อนะแต้มนี้ก็มีเอาโคนยัดขึ้นไปลุกก็ไม่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์ เอาโคนลุกขึ้นไปไม่มีประโยชน์นะ ดูแล้ว เอาจังหวะที่เดินก่อนนะครับนะ จังหวะนี้ โคนลุกไม่ดีนะ เอาเรือ ไป ผ่องเข้าไป ผ่องเข้าไปลงไปด้านล่างนะเอ้าไม่ลงอีก ไม่ลง ไม่ลงด้านล่าง ขึ้นมาด้านบนฮะเอาเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยอมลงก็เอา โคนถอยกลับมาเตรียมตัวกินม้านะครับนะเตรียมตัวที่จะกินม้านะครับ จังหวะนี้ก็ คู่ต่อสู้ต้องเอาม้ากลางปีกออกไปนะครับจะไปแต้มไหนได้นะ มา เอาม้ามาผูกเรือมาผูกเม็ดได้นะครับนะ ถอยไปหลังขุน ถอยไปหลังขุนก็ได้นะครับนะ โอ้เลือกที่จะถอยไปแล้วใช้เรือผูกนะใช้เรือผูก แต้มนี้ โอ้แต้มนี้ก็เข้าเข้าแต้มนะครับเข้าแต้มตามชื่อเรื่องนะครับ วิชาเอาม้าบังกิน จังหวะนี้นะม้าเราก็โจมตีเม็ด ด้วยนะฮะแล้วก็เรือเราโจมตีม้าด้วยนะครับ คู่ต่อสู้จะต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเอาไว้นะครับนะ ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเอาไว้นะ จะเอาเม็ดไว้หรือจะเอาม้าไว้ถ้าโดดม้าก็เม็ดหายนะครับ คู่ต่อสู้ เอา ลืมม้าหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหเอาเม็ดไปผูกเรือแต่นี้ก็เอาเรือกินม้ากวบเข้าไป โอ้โห คู่ต่อสู้น่าจะลืมม้านะครับนะแต้มนี้ถ้าลืมม้าก็น่าจะจบนะครับเกมนี้นะ เมื่อกี้เม็ดกับโคนนะ จังหวะนี้เขาใช้ขุนมาติดอ้าวจังหวะนี้ ได้จังหวะแรกเหลือออกอีกแล้วนะครับเอาโอ้โหนะ เอาขุนมาติดนะจังหวะนี้ก็เอาม้าตี ลุกเข้าไป เอาผ่องเข้าไปผ่องมั่งครับผ่องมั่งโอ้โหวันนี้ยังไม่ค่อยได้ผ่องเลยนะผ่องเข้าไป แล้วก็เอาเรือ เรือกินเรือกวบเข้าไป เขาใช้ เม็ดกินก็เอาขุนเข้าไปแตะขุนเข้าไปแตะอีกนะไปกินเม็ด จังหวะนี้เขาขึ้นไปไม่ได้เอาเขาขึ้นมาอ๋อเขาขึ้นได้นะก็เรายังไม่มีตัวกินเขานะฮะเมื่อกี้ก็โอ้โหตีลุกได้กินเม็ดนะไม่เป็นไรครับนะ จังหวะนี้ก็พยายามเอาขุนขึ้นไปนะครับเอาบีเข้าไปจัดเข้าไปนะ ออกได้ไหมเอาต่อ ต่อแบบนี้กินกวบเข้าไปเลย กินกวบเข้าไปเลยอ้าวเขากินเราไม่ได้นะก็ต่อเรา เรามีม้าผูกอยู่นะ อ้าวแบบนี้ก็ เอาเบี้ยกลับมาก่อนนะครับเสียดายนะฮะเอาคู่ต่อสู้นับสี่สี่แล้วนะครับเอา หมาถอยกลับมาหมาถอยกลับมาเอาขุนนะฮะ ติดเข้ามาไปไหน คู่ต่อสู้ไปทางไหนก็ได้นะเอาเอาโคนยัดขึ้นไป มาหลังโคนเหรอครับมาหลังโคนก็ไม่เป็นไรนะมาหลังโคนเอา ขุนกันไว้ แต่นี้ก็ถอยโคนกลับมาอีกเอาขุนลงมานะเอา มากลับมานะ มากลับมาเอาเบี้ยกลับมา เอาเบี้ยมาเอาไม่ติดม้าเอาเบี้ยมาอีก เอาไม่ติดม้าไม่ติดม้าแต้มนี้เอาขุนเข้าไปติดเลยจังหวะนี้ เบี้ย เบี้ยตรงมุมใช่ไหมเบี้ยมากัน อ๋อเบี้ยตรงมุมพอดีนะฮะ โคนอาจจะไม่ต้องใช้แล้วนะครับเบี้ยตรงมุมพอดีนะครับเอา เบี้ยกันไว้ เอาเบี้ยมากันไว้นะฮะ คู่ต่อสู้ขยับ ขุนนะขยับขุน ขยับขุนก็ขยับม้านะครับ ขยับม้ามาแต้มนี้นะฮะมาแต้มนี้จังหวะนี้เขาแต้มจนนะฮะเพราะว่า มีม้าเราไปลุกได้นะครับไม่เป็นทีนะฮะไม่เป็นทีขุนเข้ามาเอาเบี้ยแทงลุกเข้าไปแล้วก็เอาม้ามาตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรบกวน เอฟ ซี นะครับช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย